สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หมอนะคะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ จะมาเปิดไพ่ดวงทั่วไปของชาวราศีสิงห์นะคะ คนที่เกิดเดือนสิงหาคมวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเดือนสิงหาคมจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือดวงทั่วไปจะเป็นยังไงนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ 12 ใบนะคะ เป็นดวงทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้นะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอวยชัย ให้ชาวราศีสิงห์ทุกคน มีแต่สิ่งดีๆในเดือนสิงหาคมนะคะ ใครที่มีดวงสัมพันธ์แวะเข้ามาชมวิดีโอนี้นะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไพ่พรหมญาณเทพพรหม อวยพรอวยชัยด้วยนะคะ ขอให้มีแนวทางในการดำรงชีวิตในเดือนสิงหาคมนะคะ โอเค ได้แล้วนะคะ 12 ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าได้ไพ่อะไรบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ว้าว เมขลาลามาสูร เดี๋ยวเราให้เห็นกันชัดๆนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ พระเสาร์ ไพ่ใบที่4 พระศุกร์ ไม่ใช่สิ ไพ่ใบที่3 ไพ่ใบที่4นะคะ เทพบุตร ไม่ใช่ เทพพุทธ เดี๋ยว วิดีโอแรกนะคะ แม่หมอจัดเรียงก่อน เทพพุทธนะคะ ใบที่5อะไรเอ่ย ว้าว กินดีอยู่ดีเลยนะคะ พระนางเบญจกัลยาณีนะคะ ใบที่6มีความสับสนอะไรเอ่ย ว้าว พญาครุฑเลยนะนี่ เอ๊ะ จะช่วยเหลือใครนี้ ว้าว พระแม่ลักษมี เทพพระอาทิตย์ พระศิวะ เอา ไพ่ร้องขอนะคะ ว้าว รักทรมาน จะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ โอเค จะมาอ่านไพ่กันนะคะ ว่าดวงทั่วไปของชาวราศีสิงห์นะคะสำหรับคนที่เกิดเดือนสิงหาคมวันที่ 1 ถึงวันที่ 11 สิงหาคมนะคะ มาดูกันว่าเดือนสิงหาคมดวงทั่วไปนะคะ เป็นอย่างไรจะได้เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เริ่มจากไพ่ใบแรกนะคะ เมขลากับรามสูรนะคะ ช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เดือนนี้จะมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายใจ มีหลายสิ่งให้ต้องจัดการ หรือมีหลายสิ่งให้รู้สึกไม่สบายใจนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ ช่วงนี้เงินอาจจะมีการติดขัดนะคะ ดูมีปัญหาไปซะหมดเลยนะคะ มีความสับสนในการใช้เงินนะคะ เงินจะผันผวนนิดนึงนะคะ ขึ้นลงแบบ เอาแน่เอานอนไม่ได้สำหรับการเงินในเดือนนี้นะคะ ก็ ให้ระวังการใช้จ่ายวางแผนการเงินดีๆในเดือนนี้นะคะ มันสามารถขึ้นสุดได้แล้วมันก็ลงสุดได้นะคะ ให้คุณระวังนะคะ ส่วนการงานเนี่ยในบางท่านนะคะ จะมีการ เริ่มต้น งานใหม่ๆที่แบบคิดไว้นานแล้วว่าอยากจะทำนะคะ ช่วงนี้ ถามว่าเริ่มเดือนนี้ได้ไหมนะคะ มันก็ได้แต่มันจะยาก มันจะเหมือนมีอุปสรรคหลายสิ่งเข้ามานะคะ ถ้าเกิดจะเริ่มจริงๆเนี่ยอาจจะต้องไว้ดูเดือนหน้าก็ดีกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเริ่มในเดือนนี้เนี่ย แนะนำให้ปรึกษาผู้รู้ผู้มีประสบการณ์หรือผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่จะให้การแนะนำคุณอย่างดีในสิ่งที่คุณอยากจะเริ่มต้นนะคะ แบบนั้นน่ะจะช่วยคุณได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าดูมันมีอุปสรรคหลายอย่างในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆของคุณนะคะ หรืองานใหม่นะคะ หรือแม้แต่คนที่ อยากจะเริ่มต้นตำแหน่งใหม่ หรือ ร้องของเงินเดือนขึ้นนะคะ ก็ให้เข้าหาผู้ใหญ่นะคะ คุณมีณเมตตา คุณเป็นคนเก่งนะคะ ถ้าเข้าหาทางผู้ใหญ่เนี่ย ผู้ใหญ่อาจจะเอ็นดูคุณหรือให้การสนับสนุนคุณทั้งหน้าที่การงานตำแหน่งใหม่หรือแม้แต่เงินเดือนขึ้นนะคะ แต่ก็ยากนิดนึงนะคะ ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณการเจรจาของคุณด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูครอบครัวความรักนะคะ ช่วงนี้คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีการใช้เงินเกี่ยวกับไปกับความสุข หรือการกินดีอยู่ดีของครอบครัวนะคะ เหมือนมี อีกอย่างหนึ่งนะคะ ครอบครัวคุณจะต้องช่วยเหลือโอบอุ้มหรือเสียเงินให้กับคนรักหรือครอบครัวของคนรักด้วยนะคะ ในอีกในหนึ่งกับบางคนในชาวราศีสิงห์นะคะ ส่วนคนที่ มีคู่อยู่แล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ เหมือนคบกันอยู่แล้วเนี่ยอาจจะให้ระวังการคบซ้อนหรือการ มี มือที่3นะคะ อันนั้นก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ หรือส่วนคนโสดเนี่ย คนโสดนะคะ ช่วงนี้แนะนำให้อยู่เป็นโสดก่อนนะคะ ใครเข้ามาก็อย่าเพิ่งตกลงปรงใจนะคะ เพราะ ดูแล้วเข้ามาเป็นการคบซ้อนหรือเข้ามาหลอกเรื่องเงินได้นะคะ อันนี้เป็นดวงคร่าวๆของเดือนสิงหาคมชาวราศีสิงห์นะคะ ทีนี้ไพ่สรุปเนี่ยได้พระพรหมฤาษีนะคะ พระพรหมฤาษีคือ สำหรับเรื่องเงินเนี่ยให้ใช้อย่างประหยัดนะคะ คุณมีพอใช้จ่ายนะคะ แต่ก็ต้องประหยัดได้นะคะ อย่างที่บอกเบื้องต้นว่าช่วงนี้การเงินอาจจะติดขัด ถ้าคุณประหยัดนะคะ มันจะผ่านไปได้นะคะ ส่วนเรื่องงานให้เข้าทางผู้ใหญ่ คุณมีณเมตตาผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะคะ มันก็จะผ่านไปได้สำหรับการงานนะคะ ส่วนความรักเนี่ย ครอบครัว คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ความรักไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ช่วยเหลือกันดีนะคะ อาจจะมี คู่ที่เป็นผู้ใหญ่ก็รักกันดีให้ความเมตตากันดีนะคะ ส่วนอาจจะมีการแบบคู่เป็นคู่กันแล้ว อาจจะมีการ เขาเรียกอะไรอะขยับออกมานิดนึง อาจจะแบบบางคู่เนี่ยอยากจะอยู่สันโดษนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนคนที่เป็นโสดนะคะ แนะนำให้อยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ ในเดือนสิงหาคมใครเข้ามาก็ แนะนำให้ดูไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตกลงปรงใจหรือคบใคร เพราะว่ามีแนวโน้มว่าจะเข้ามาแล้วหลอกหรือคบซ้อนหรือหลอกเรื่องการเงินนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวราศีสิงห์เดือนสิงหาคมนะคะ ขอให้เป็นแนวทางในการใช้ ชีวิตของเดือนสิงหาคมนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ชาวราศีสิงห์แล้วพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ